สวัสดีค่ะเด็กนักเรียนทุกคนและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็มาพบกับครูแอนเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะครูแอนจะมาสอนวิชา คณิตศาสตร์ค่ะคือวิชาตัวเลขนั่นเองค่ะแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเด็กๆได้เรียนกับคุณครูท่านไหนไปบ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะคือคุณครูจอยแล้วก็คุณครูดาด้าค่ะซึ่งคุณครูจอยได้สอนเลขอะไรไปคะ ถูกต้องค่ะนั่นก็คือเลขหกนั่นเองค่ะส่วนคุณครูดาด้าล่ะคะได้สอนเลขอะไรไปบ้าง ติ๊งตองนั่นก็คือเลขเจ็ดค่ะแต่วันนี้นะคะครูแอนจะมาทบทวนระหว่างเลข หกค่ะแล้วก็เลขเจ็ดค่ะเพื่อให้เด็กนักเรียนทุกคน จดจำแม่นยำกว่าเดิมค่ะแต่ยังไม่ทำแบบฝึกหัดนะคะวันนี้ครูแอนมีของเล่นอยากจะให้เด็กๆมาช่วยครูแอนนับกันเพื่อทบทวนระหว่างเลขหกและก็เลขเจ็ดไปพร้อมๆกับครูแอนค่ะเด็กๆพร้อมไปทบทวนเลขหกกับเลขเจ็ดกับครูแอนหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะทบทวนไปกับครูแอนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทบทวนกันเลยค่ะเห็นไหมคะที่โต๊ะข้างหน้าครูแอนน่ะมีเยอะแยะมากเลยค่ะเป็นของเล่นเรามาทบทวนกันเลยนะคะ เริ่มจากกองไหนดีนะ กองข้างหน้านี้เลยค่ะเรามานับกันนะคะว่ามีจำนวนกี่ชิ้นเด็กๆนับไปพร้อมกับครูแอนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเด็กๆคิดว่ากองนี้มีของเล่นกี่ชิ้นคะ เก่งมากเลยค่ะมีเจ็ดชิ้นค่ะ เดี๋ยวครูแอนขอหยิบใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะคะ นี่เรามาหากองต่อไปเลยค่ะกองไหนดีคะเด็กๆติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนั้นกองนี้เลยเนาะ เรามาเริ่มนับกันเลยค่ะเด็กๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีจำนวนกี่ชิ้นคะเด็กๆเก่งมากค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะเหมือนกับกองแรกเลยค่ะมีเท่ากันเลยมีทั้งหมด เจ็ดชิ้นปรบมือให้กับเด็กนักเรียนที่ตอบถูกด้วยนะคะ เว้นขออนุญาตเก็บใส่ตะกร้านะคะ เด็กๆอยากให้เว้นนับกองไหนดีคะ นี่ขอเป็นไม้บล็อกเลยค่ะ เว้นขอเลื่อนมาข้างหน้าเลยค่ะ เรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่งค่ะ สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ ห้า ชิ้นสุดท้ายก็คือหกค่ะมีกี่ชิ้นคะเด็กๆโอ้โห เก่งอีกแล้วค่ะนั่นก็คือ หกชิ้นนั่นเอง จะให้ครูแอนนับอันไหนดีนะ อันไหนอีกคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอันนี้ใช่ไหม เรามาเริ่มนับกันเลย ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่ สาม ชิ้นที่สี่ ชิ้นที่ห้า สุดท้าย ชิ้นที่หกค่ะ มีทั้งหมดกี่ชิ้นคะเด็กๆโอ้โห เก่งมากเลยค่ะมีทั้งหมดหกชิ้นค่ะ กองต่อไปเลยค่ะกองไหนดีคะ กองไหนดีเอ่ย กองนี้เหรอ โอ้โห มาวางข้างหน้าเลยค่ะ เรามานับพร้อมๆเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีจำนวนเท่าไหร่คะของเล่นกองนี้ เยี่ยมยอดเลยค่ะมีทั้งหมดหกชิ้น เก่งมากเลยทำไมเด็กอนุบาลหนึ่งของเราเก่งทุกคนเลยค่ะมีเอาที่เหลือมีทั้งหมดหนึ่งกองสองกองสามกองเด็กๆอยากให้ครูแอนนับกองไหนดีคะ อยากนับกองนี้เหรอคะได้เลยค่ะจัดให้เลยค่ะเดี๋ยวครูแอนขอมาวางข้างหน้าก่อนนะ ครูแอนขอขยับตรงนี้ก่อน เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเรามานับกันค่ะ ไปเลย หนึ่งชิ้นค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดค่ะ กองนี้มีกี่ชิ้นคะของเล่น ใช่แล้วค่ะ กองนี้มีทั้งหมดเจ็ดชิ้นค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวครูแอนขอหยิบใส่ตะกร้าก่อนนะคะ เย้ มีอยู่สองกองค่ะ เด็กๆอยากให้ครูแอนนับกองไหนอีก กองไหนก่อนคะ กองไหนเอ่ย ติ๊กตอก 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 กองนี้ใช่ไหมคะ นั้นเรามาเริ่มนับกันเลยค่ะ เอามาใกล้ๆเลยค่ะ เด็กๆนับไปพร้อมกับครูแอนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ เจ็ดค่ะ กองนี้นะคะ มีของเล่นอยู่กี่ชิ้นคะเด็กๆ อื้อหือเก่งมากเลยค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดชิ้นค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ขออนุญาตเก็บใส่ตะกร้าค่ะ เหลือของเล่นกองสุดท้ายแล้วค่ะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเรามานับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชิ้นสุดท้ายค่ะ หกค่ะ ของเล่นกองสุดท้ายมีทั้งหมดกี่ชิ้นคะเด็กๆ จริง เก่งมากค่ะ มีทั้งหมดหกชิ้นค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะ ได้นับของเล่นและก็ทบทวนตัวเลขไปกับครูแอนระหว่างเลขหกและก็เลขเจ็ดเด็กๆพร้อมที่จะทำแบบฝึกหัดไปกับครูแอนหรือยังคะ แบบฝึกหัดวันนี้มีแค่สี่แผ่นเองค่ะ สี่แผ่นนี้นะคะทำทั้งอาทิตย์เลยค่ะ เด็กๆไม่ต้องเครียดนะคะ ค่อยๆทยอยทำ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำวันละแผ่นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดหน้าแรกกันเลยนะคะ โยงเส้นจากเลขเจ็ดไปยังภาพที่นับได้จำนวนเท่ากับเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเรามานับภาพกันนะคะ ว่า ภาพที่หนึ่ง จำนวนเท่าไหร่กัน มานับพร้อมๆไปกับครูแอนนะคะ ในระหว่างนับนะคะ เราต้องขีดทับไปด้วยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลูกบอลมีจำนวนเท่าไหร่คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มีจำนวนเจ็ด ดังนั้นเราก็ลากมาหาเลขเจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มานับปากกาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปากกาก็มีจำนวนเจ็ดเหมือนกันค่ะ ดังนั้นเราก็ลากปากกามาหาเลขเจ็ดค่ะ ต่อไปค่ะ เรามานับเป็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด อีกแล้วค่ะ ดังนั้นเราก็ลากเป็ดไปหาเลขเจ็ดค่ะ ต่อมาค่ะ รูปต่อไปค่ะ มานับพร้อมๆไปกับครูแอนเลยค่ะ เริ่มภาพที่หนึ่งนะคะ เวลานับนะคะ ให้ขีดทับภาพไปด้วยนะคะ เพื่อความแม่นยำแล้วก็เด็กๆจะได้จำด้วยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ในรูปภาพนี้มีจำนวนแค่หกเท่านั้นเองค่ะ เด็กๆลากไปหาเลขเจ็ดได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะมันมีแค่จำนวนหกค่ะ เดี๋ยวเรามานับเตารีดกันเลยนะคะ ว่าเตารีดมีจำนวนเท่าไหร่ ไปนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เตารีดมีแค่ห้าเองค่ะ โยงไปหาเลขเจ็ดได้ไหมคะ ค่ะ โยงไปหาไม่ได้ค่ะ ค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดหน้าต่อไปกันเลยนะคะ คำสั่งค่ะ จงนับภาพและเขียนตัวเลขตามรอยปะค่ะ เด็กๆเห็นรูปอะไรไหมคะ ในช่องด้านหน้าค่ะ ใช่แล้วค่ะ เป็นลูกอมนั่นเอง เดี๋ยวเรามานับลูกอมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หกค่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนเส้นประกันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูเอ็นจะยกตัวอย่างทำให้เด็กๆดูหนึ่งข้อค่ะ เขียนเลขหกค่ะ ลากลงมา แล้วก็ม้วนค่ะ ลากลงมา แล้วก็ม้วนเป็นวงกลมค่ะ นี่ก็คือเลขหก ส่วนข้อต่อไปนะคะ เด็กๆช่วยครูเอ็นทำจนจบแผ่นด้วยนะคะ ค่ะมาดูแบบฝึกหัดหน้าต่อไปค่ะเขาบอกว่าจงวงกลมล้อมรอบตัวเลขที่ตรงกับภาพค่ะเดี๋ยวเรามานับภาพข้างหน้ากันนะคะเหมือนเดิมค่ะครูเอ็นจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูหนึ่งข้อค่ะเรามานับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีจำนวนกี่ชิ้นคะเด็กๆใช่แล้วค่ะมีจำนวนหกชิ้นเด็กๆช่วยครูเอ็นหาสิคะว่าเลขหกอยู่ข้างหน้าหรือว่าข้างหลังคะ ถูกต้องค่ะเลขหกอยู่ข้างหน้าค่ะเราเจอเลขหกแล้วเราก็วงกลมค่ะส่วนข้อที่เหลือนะคะเด็กๆช่วยครูเอ็นทำจนจบแผ่นด้วยนะคะ ค่ะแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายแล้วนะคะเขาบอกว่าจงโยงเส้นจับตัวเลขกับภาพ เด็กๆมาดูข้างหน้านะคะว่ามีตัวเลขอะไรบ้าง ไปพร้อมๆกับครูแอนเลยค่ะเลขสี่ เลขหก เลขสองเลขห้าค่ะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะจะเป็นรูปภาพค่ะ เดี๋ยวครูแอนก็จะยกตัวอย่างทำให้เด็กๆดูหนึ่งข้อเช่นเคยค่ะเรามานับนกกันนะคะว่ามีจำนวนกี่ตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นกมีจำนวนหกตัวค่ะเด็กๆช่วยครูแอนหาสิคะว่าเลขหกที่อยู่ข้างหน้านี้อยู่ตรงไหนซ่อนอยู่ตรงไหนนะ อืมครูแอนเจอแล้วค่ะเลขหกอยู่ตรงไหนเจอแล้วเราก็ลากนกนะคะมาหาเลขหกเลยค่ะ ส่วนข้อต่อไปนะคะครูแอนฝากให้เด็กนักเรียนทำจนจบแผ่นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆครูแอนได้ทบทวนเลขหก และก็เลขเจ็ดกันไปแล้วเด็กๆพอจะจำได้กันไหมคะอยู่บ้านนะคะมันทบทวนบ่อยๆแล้วก็ ท่องจำบ่อยๆฝึกเขียนบ่อยๆครูแอนเชื่อว่าเด็กนักเรียนอนุบาลหนึ่งทุกคนเก่งอยู่แล้วค่ะครูแอนขอกดไลค์ให้เลย สำหรับวันนี้นะคะแบบฝึกหัดนะคะคณิตศาสตร์มีแค่สี่แผ่นเองค่ะเด็กๆไม่ต้องรีบทำนะคะทยอยทำวันละแผ่นก็ได้ค่ะเพราะสี่แผ่นนี้ทั้งอาทิตย์เลยนะคะเรียนอ่ะไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้องรีบทยอยทำวันละแผ่นค่ะค่ะสำหรับทำแบบฝึกหัดนะคะฝากถึงผู้ปกครองด้วยนะคะว่าไม่ต้องถ่ายหรือว่าอัดวิดีโอส่งมาแล้วนะคะคุณครูขอแค่ หน่วยวิชาเป็นศิลปะค่ะ สามารถส่งมาที่ไลน์ได้ แล้วก็อัดคลิปวิดีโอของ teacher ค่ะครูแอนขอแค่สองอย่างนี้ก็พอค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูแอนต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าครูแอนพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ